อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปิ๊กมาช่วงนี้กับช่วงอู้จ๋าสนทนาของเฮานะเจ้า คุณผู้ชม ใก้เข้ามาแล้วสำหรับประเพณียี่เป็งประจ๋ำปี๋ 2565 หลายๆ คนรอติดต๋ามเจ้าคุณผู้ชมว่าทางจังหวัดเจียงใหม่จะจัดงานคึขนาดไหน จัดช่วงเวลาไหนกั๋นพ่อง และภายในงานจะมีอะหยังหื้อเฮาได้ไปร่วมกิจกรรมกั๋นพ่องนะเจ้า ในปี๋นี้จัดใหญ่จัดคึแต๊ๆ ภายใต้จื้องานแสงศิลป์ถิ่นล้านนา เดี๋ยวนี้เฮาได้ฮับเกียรติสองท่านมาร่วมอู้จ๋ากั๋นในรายก๋านเจ้า คุณผู้ชมจะได้มาบอกเล่าเถิงรายละเอียดของก๋านจัดงานในเตื้อนี้หื้อหมู่เฮาได้ฮับฮู้กั๋นนะเจ้า ท่านแรกเจ้าคุณผู้ชม ต้อนฮับทางด้านของท่านรองวิภาวรรณ วรพุทธิพงษ์เจ้า รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
สวัสดีเจ้า
แหมนึ่งท่านเจ้าคุณผู้ชมตี้มาอู้จ๋ากับเฮาในวันนี้ ทางด้านของท่านกัญชรา สุขิตตระกูลเจ้า ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
บรรยากาศในรายก๋านของเฮา เข้ากับบรรยากาศเลยเจ้าท่านรอง
เจ้า
เจ้า คุณผู้ชม ช่วงนี้ใก้กับช่วงของประเพณียี่เป็งแล้ว
เจ้า
นะเจ้า บรรยากาศก็เริ่มตี้จะคึกคัก เฮาได้กลิ่นอายของงานยี่เป็งกั๋นแล้วตวยนะเจ้า ถามทางด้านของท่านกัญชราหน้อยเจ้า ถ้าอู้เถิงภาพรวมในปี๋นี้ของทางจังหวัดในเรื่องของก๋านท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงานประเพณียี่เป็งตวย ค่ะ บรรยากาศโดยรวมเป๋นจาใดพ่องเจ้า
ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่เรามีความพร้อมมากในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นเนาะ เป็นช่วงที่อากาศของบ้านเรากำลังดีเลยล่ะค่ะนะคะ ประกอบกับเรามีเทศกาลยี่เป็ง ซึ่งเป็นประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนา ซึ่งหลายท่านไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาติต้องรู้จักกันอยู่แล้วอะนะคะ ก็มีความพร้อมในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเอง เจ้า ที่พักร้านอาหารเรามีความตื่นตัวมากนะคะ รวมถึงเรื่องของมาตรการในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวในเรื่องของความปลอดภัย ก็มีการพูดคุยแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
อ้าว เริ่มเห็นบรรยากาศตี้คึกคักกว่าปี๋ตี้ผ่านมาก่อเจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มตี้จะแบบเข้ามาแอ่วตี้เจียงใหม่ของเฮาแล้วตวย
แม่นละเจ้า น่าสนใจ๋มากเลยนะเจ้า อยากจะถามถึงว่าภาพรวมของก๋านจัดงานยี่เป็งเจ้าของ อบจ.เจียงใหม่เป๋นจาใดพ่องอะเจ้า
เจ้า ก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ปี๋นี้เฮาจัดงานประเพณียี่เป็งนี่นะเจ้า เป๋นปี๋ตี้สองนะเจ้า ของท่านนายกพิชัย เลิศพงษ์อดิศร ซึ่งปี๋ตี้แล้วเนี่ย เฮาจัดในช่วงที่มี โควิดนะเจ้า เจ้า ปี๋นี้นี่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะเจ้า แล้วก็ในการจัดครั้งนี้ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ย เฮาก็จะเน้นในเรื่องของการสืบสานประเพณี เจ้า และวัฒนธรรมงานยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ของเฮา แล้วก็ผสมผสานกับความทันสมัยนะเจ้า ก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาและผสมผสานกั๋น ธีมงานก็อย่างตี้ทางท่านพิธีกรได้อู้ไปแล้วนะเจ้า เจ้า ก็คือแสงศิลป์ถิ่นล้านนานะเจ้า เจ้า ก็โดยภาพรวมของงานปี๋นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นประติมากรรมของแสงไฟนะเจ้า ตั้งแต่เริ่มเข้าไปตี้ซุ้มประตู๋เลยนะเจ้า ซุ้มประตู๋ตี้จะเข้างานไปจ๋นเถิงบริเวณของบริเวณงาน และก็ เจ้า แม้กระทั่งในสายน้ำนะเจ้า จะมีประติมากรรมแสงไฟตี้ประดับประดาสวยงามมากนะเจ้า ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป๋นแลนด์มาร์คนะเจ้า เจ้า ตี้ทางท่านนายกเองก็ตั้งใจ๋ตี้จะหื้อเป๋นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่ เจ้า เป๋นสถานที่ตี้สวยงามมากนะเจ้า เจ้า เป๋นสวนดอกไม้นะเจ้า เฮาใช้ชื่อว่าสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา เจ้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
ต้องบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ย เหมาะแต๊ๆ เจ้าท่านรอง
เจ้า
บ่ว่าจะเป๋นเทศกาลไหน เป๋นงานไหน เนรมิตได้หมดเลยเจ้า
เจ้า
สามารถเนรมิตหื้อเข้ากับธีมงานนั้นๆ เข้ากับบรรยากาศของงานนั้นๆ
เจ้า
แล้วก็จะเปลี่ยนไปต๋ามช่วงเทศกาลได้แต๊ๆ เลย
เจ้า เจ้า
พื้นที่กว้างเจ้า
กว้างมาก
ก็เลยจัดงานได้คึเลยนะเจ้า
เจ้า จะได้ยิ่งใหญ่เจ้า เจ้า ได้ยิ่งใหญ่มากนะเจ้า แล้วก็ในส่วนของการจัดงานครั้งนี้เนี่ย วัตถุประสงค์ก็ต้องการที่จะสืบสานในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี เจ้า นะเจ้า ของเจียงใหม่ของเฮาได้กล่าวมาแล้ว และก็เป๋นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะเจ้า หลังจากที่ใน 2 ปี๋ตี้ผ่านมานะเจ้า เฮาก็เศรษฐกิจของเฮาก็ซบเซานะเจ้า ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่เฮามากยิ่งขึ้นนะเจ้า ก็เป๋นการตอกย้ำว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเฮามีความพร้อมนะเจ้า โดยการที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาแอ่วบน ภายใต้อัตลักษณ์ประเพณีดีงามของจังหวัดเฮานะเจ้า
เจ้า ขนาดเฮาหันจากในฮูปนี้เป๋นเหมือนแบบ 3D
เจ้า
<laughs> นะเจ้า เหมือนจำลองหื้อเฮาได้หันงานแต๊งานใหญ่เนี่ย งามกว่านี้แหมเจ้าคุณผู้ชมเป๋นร้อยเต้าเลยนะเจ้า
เจ้า เจ้า
นี่เป๋นวัตถุประสงค์ของก๋านจัดงานตี้เจื้อว่าน่าจะจ้วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้โตย เจ้า รวมไปถึงนักท่องเที่ยวตี้มาก็น่าจะประทับอกประทับใจ๋ ท่านท่องเที่ยวฟังจาอี้แล้ว งานนี้น่าจะเป๋นส่วนนึ่งตี้มากระตุ้นเรื่องของก๋านท่องเที่ยวของจังหวัดเจียงใหม่เฮาได้ดีเลยก่อเจ้า
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นอย่างที่เรียนน่ะนะคะ ว่าเป็นประเพณียี่เป็งเนี่ยเป็นประเพณีของชาวล้านนาเราโดยเฉพาะ แล้วก็มีความสวยงาม โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เราเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงการมีทรัพยากรธรรมชาติด้านการท่องเที่ยวที่มีความเรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เจ้า จนเราได้รับรางวัล มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะรางวัลจากยูเนสโกในเรื่องของการเป็นเมืองแห่งศิลปะพื้นบ้านนะคะ รวมถึงเรื่องล่าสุดเนี่ยเราก็ได้รางวัลในเรื่องของการเป็นเมืองแห่งเฟสติวัล World Festival and Event City นะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นตัวชี้ให้เห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมอันสวยงาม เจ้า โดดเด่น แล้วก็น่าค้นหามาก มีเสน่ห์ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย ท่านคงไม่ได้แค่ชมยี่เป็งแน่นอน หรือมาเข้าร่วมรับประสบการณ์จากประเพณียี่เป็งเพียงอย่างเดียว ท่านจะมีโอกาสในการที่จะมาสัมผัสความเย็นของบรรยากาศของเราที่น่าสนใจ แล้วก็หลายท่านคงชื่นชมอยู่แล้ว รวมถึงท่านจะมีโอกาสในการที่จะมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยว เจ้า ที่มีความพร้อมของเราในการที่จะทำให้ท่านได้รับประสบการณ์ในการมาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เจ้านะเจ้า อย่างตี้บอกว่าเฮาได้ฮับรางวัลเรื่องของก๋านเป๋นเมืองตี้เป๋นเทศกาลโลกนะเจ้าท่านรอง แล้วก็ทางด้านของทาง อบจ. เจียงใหม่เอง เฮาก็ยิ่งสนับสนุน แล้วก็เสริมต๋ามงานต๋ามเทศกาลต่างๆ หื้อมันยิ่งใหญ่สมกับรางวัลตี้เฮาได้ฮับมาแหม เจ้า กิจกรรมภายในงานเตื้อนี้นักเลยนะเจ้าท่านรอง
เจ้า มีหลายโซนเจ้า
มีอะหยังจะได้
มี เจ้า มีสี่โซนนะเจ้า แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงกิจกรรมนะเจ้า เจ้า ก็อยากจะอันเสริมทางท่าน ผอ. กัญชลานะเจ้า ว่าในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ของเฮานะ เฮาเป๋นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์นะเจ้า เฮาได้รับในสาขาศิลปะนะ แล้วก็ศิลปะหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านเนี่ยนะเจ้า ดังนั้นเนี่ยภายใต้งานยี่เป็งของ อบจ. เฮาเอง เจ้า เฮาก็จะมีในก๋านที่จะเสริมนะเจ้า เสริมเพื่อจะหื้อในส่วนของนักท่องเที่ยวได้เห็นว่าในจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาเนี่ย เจ้า เป๋นเมืองหัตถกรรมและก็ศิลปะพื้นบ้านที่จะต้องสืบสานต่อไปตวยนี้นะเจ้า และในส่วนกิจกรรมเนี่ย เฮาแบ่งออกเป๋นทั้งหมดสี่โซนนะเจ้า ก็เริ่มตั้งแต่ซุ้มประตู๋ต้อนรับเลยนะเจ้า ซึ่งเฮาใช้ชื่องานแสงศิลป์ถิ่นล้านนานะเจ้า ก็เป๋นซุ้มประตู๋ใหญ่ที่สวยงามมากนะเจ้า แล้วก็จะมีซุ้มโคมพันดวงนะเจ้า ก็จะมีจัดไว้ในโซนบริเวณหน้างานนะเจ้า ก็ประกอบด้วยโคมต่างๆ นะเจ้า ซึ่งมีความหมายทั้งสี่สี มีสี่สีนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นสีขาว สีชมพู สีเหลือง สีส้มนะเจ้า เจ้า นะเจ้า เนื่องจากว่าอันเวลาเฮามีน้อยก็จะบ่ขอได้อธิบายว่าสีขาวหมายถึงอะหยังนี่นะเจ้า
แต่จะบอกคุณผู้ชมว่ามีความหมายตึงหมด เปิ้นผ่านกระบวนการคิด
เจ้า
มาตึงหมดแล้ว สำหรับทุกๆ อย่าง เจ้า ตี้ประดับอยู่ภายในงานนะ
เจ้า เจ้า แล้วก็จะมีในส่วนของ เป๋นข่วงกาดศิลปวัฒนธรรม ก็คือเป๋นบูธตี้สวยงามมากนะเจ้า เจ้า นะเจ้า ก็
เป๋นกาด เป๋นขายครัว
เป๋นขายครัวเจ้า เป๋นขายครัว เป๋นหมู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ และก็อาหารพื้นเมืองอย่างต่างๆ เนี่ยเจ้า เพื่อตี้หื้อนักท่องเที่ยวมาแอ่วแล้ว มาลอยกระทงแล้วนะเจ้า ก็สามารถที่จะซื้อหาของปิ๊กบ้านได้นะเจ้า แล้วก็สามารถที่จะหาอาหารรับประทานได้นะเจ้า
ครบจบที่เดียว
เจ้า
เป๋นกาดฮั้วครัวฮอมไอ้
เนาะ แม่นเจ้า
แม่ยี่เป็งตี้เดียวนี่คือจบครบเลย
เจ้า
ได้บรรยากาศ ได้ถ่ายรูป ได้อิ่มท้อง ได้ของฝาก ได้ของใจ๊
เจ้า
เจ้า
สำหรับโซน B ก็จะเป๋นซุ้มประตู๋ป่า งานยี่เป็งนะเจ้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าสมัยแต่ก่อนนี้ บ่ว่าจะเป๋นวัดวาอารามบ้านเรือนต่างๆ ก็จะมีก๋านตกแต่งซุ้มประตู๋ป่านะเจ้า เพื่อเป๋นสิริมงคลนะเจ้า ของหมู่เฮาเองเนี่ยนะเจ้า ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตรงเนี้ยก็จะมีก๋านล้อมด้วยรั้วราชวัตร ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมาก็ในสมัยแต่ก่อนตี้เฮาเชื่อถือกั๋นเนี่ยนะเจ้า ก็คือจะเป๋นเขตตี้หวงห้ามตี้เฮาใช้ประกอบพิธีกั๋นเนี่ยนะเจ้า ตรงนี้ก็ได้ประดิษฐ์ประดอยไว้อย่างสวยงามมากนะเจ้า และจุดต่อไปก็จะเป๋นจุดถ่ายรูปสะพาน เฮาใช้ชื่อว่าสะพานดาวดวงนะเจ้า ก็จะเป๋นจุดตี้ถูกประดับด้วยโคมบัวล้านนานะเจ้า แล้วก็ฉากหลังก็จะเป๋นรูปพระจันทร์ตกแต่งด้วยโคม เจ้า และงานไฟแล้วก็ผางประทีป นักท่องเที่ยวสามารถตี้มาเช็คอินมาถ่ายรูปกั๋นได้นะเจ้า ตี้จุดนี้นะเจ้า
เจ้า เป๋นพระจันทร์แก่นใหญ่ๆ
เจ้า เจ้า งามๆ เนี่ยนะเจ้าเนาะ เจ้า แล้วก็ในโซน B ส่วนตี้ 3 ก็เป๋นโคมล้านนานะเจ้า ก็จะมีเป๋นโซนทางเดินตี้ประดับด้วยอันตกแต่งด้วยโคมล้านนา ก็มีหลายสี แขวนไว้บนต้นไม้ก็มีนะเจ้า ตรงนี้
โอ้ มีทุกจุด
เจ้า เจ้า แล้วก็จะมีนิทรรศการสืบสานตำนานโคมล้านนานะเจ้า มีโคมหลายๆ อย่างนะเจ้า โคมพัด โคมญี่ปุ่น โคมแขวน โคมเงี้ยว โคมดาว เจ้า สะปะโคมจะอยู่ในนี้หมดนะเจ้า
มาได้ความฮู้ตวยนะเจ้านี่
เจ้า
เนาะ ว่าโคมเนี่ยมีกี่แบบ มีรูปแบบอะหยังจะใดกั๋นพ่อง โอ้ ได้บอกลูกบอกหลานตวยนะ
เจ้า แล้วก็ในโซนนี้นะเจ้า โซนนี้ โซน B เนี่ย ก็จะมีไฮไลท์ของงานนะเจ้า ก็จะเป๋นโซน Paper Interactive นะเจ้า ตรงนี้ก็จะมีหื้อน้องๆ หรือเยาวชนเด็กๆ นะเจ้า ได้มีโอกาสได้มาวาดภาพกระทงนะเจ้า หรือว่าวาดภาพอย่างตี้เกี่ยวข้องกับประเพณีงานยี่เป็งของเฮา บ่ว่าจะเป๋นโคมลอยหรืออะหยังนะเจ้า เสร็จแล้วก็จะผ่านด้วยการสแกนฉายขึ้นบนจอ LED นะเจ้า หื้อน้องๆ ได้สนุกสนานนะเจ้า แล้วก็ได้ใช้ครีเอทนะเจ้า ในสิ่งตี้เป๋นศิลปหัตถกรรมของน้องๆ ตวยเนี่ยนะเจ้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป๋นการผสมผสานเทคโนโลยีเข้ามากับ ผ่านวัฒนธรรมประเพณีและอัตลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ของเฮานะเจ้า แล้วก็ยังมีสระน้ำน้อยๆ หื้อละอ่อนลอยกระทงนะเจ้า ก็มีมุมน่าฮักน่าฮักของละอ่อนตวย
เจ้าบ่ต้องกั๋วในเรื่องของความปลอดภัยเนาะ
ต่อไปเป๋นโซน
ปลอดภัยแน่นอน เป๋นสระน้อยๆ เจ้า หื้อละอ่อนได้ลอยกระทงกั๋นนะเจ้า
ต่อไปเป๋นโซน C นะเจ้า ก็จะเป๋นโซนซุ้มสาธิตอัตลักษณ์กิจกรรมยี่เป็งล้านนา อย่างตี้เรียนไปแล้วว่าทุกงานประเพณีเฮาก็จะต้องมีกิจกรรมในเรื่องของการสืบสาน
เจ้า
วัฒนธรรมของเฮาไว้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นในเรื่องของการหยอดผางประทีปนะเจ้า การประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาตินี่นะเจ้า และแม้การทำสะเปานะเจ้า คนรุ่นใหม่บ่ค่อยฮู้จักสะเปานะเจ้า
บ่ค่อยฮู้จักสะเปาแล้ว
เจ้า เจ้า การทำดอกไม้พันดวง
เจ้า
นี่นะเจ้า และอันนี้ก็จะเป๋นกิจกรรมตี้เฮาจะสืบสานต่อรุ่นต่อรุ่นสู่คนรุ่นใหม่ตวยนะเจ้า
นี่ผางประทีปหรือว่าผางประตีปเนี่ย บ้านเฮาเนี่ยนะเจ้า บางคนนี่บ่จะได้ฮู้
แม่น
ว่าแป๋งจาใดเจ้า
เจ้า
จุดอย่างเดียว
แม่น
จุดอย่างเดียว
อันนี้เฮาหื้อมีหยอดตวยก้า
มีหยอดตวยเจ้า
ไปร่วมกั๋นหยอดผางประทีปได้เลยนะเจ้า
เจ้า แต่นอกเหนือจากนี้ก็ในส่วนของเวที ปี๋นี้เนี่ยเฮาเน้นในเรื่องของประติมากรรม หรือว่าสถาปัตยกรรมไม้ไผ่นะเจ้า และประดับด้วยโคมล้านนาของเฮา เจ้า นะเจ้า อันนี้ก็ใช้แสงสีเข้าไปช่วยนะเจ้า อย่างสวยงามมากนะเจ้า เจ้า ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้เฮาตั้งใจ๋จะหื้อคึนะเจ้า คึขึ้นมา หรือว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าปี๋ตี้แล้วเนี่ยนะเจ้า และก็ภายในงานก็จะมีการแสดง
เจ้า
การแสดงว่างานนี้เริ่มวันที่ 7 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน
7 8 9 เจ้า 3 วันนะเจ้า
3 วัน แต่ในพิธีเปิดเนี่ยจะมีวันที่ 8
เจ้า
เนื่องจากว่าในจังหวัดเชียงใหม่ของเฮามีการจัดกิจกรรมยี่เป็งอยู่หลายๆ พื้นที่นะเจ้า บางพื้นที่ก็จะจัดพิธีเปิดกันในวันที่ 7 พฤศจิกา ดังนั้นเนี่ย ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เฮาก็เลยขยับมาเป๋นเปิดวันที่ 8 เดือนพฤศจิกา
เจ้า
ในช่วงของ 5 โมงเย็นนะเจ้า ก็เชิญชวนทุกท่านมานะเจ้า กิจกรรมบนเวทีจะมีในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรม
เจ้า
เป๋นฟ้อนต่างๆ นะเจ้า ฟ้อนโต กิงกะลา ก๋องสะบัดชัย ฟ้อนดาบนะเจ้า แล้วก็ระบำตี้สวมหน้ากากหมู่นี้นะเจ้า และก็ในส่วนหลังจากที่แสดงในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม มันก็จะมีในเรื่องของวงดนตรีที่สนับสนุนน้องๆ เยาวชนนะเจ้า
เจ้า
บ่ว่าจะเป๋น
แสดงความสามารถมาฮ้องเพลงคอนเสิร์ตกั๋น
เจ้า เจ้า เพราะว่าในงานนี้เราอยากเห็นตั้งแต่ในรุ่นของเยาวชนไปจนถึงนะเจ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสนะเจ้า เฮาก็จะมาร่วมในการที่จะทำหื้อในส่วนงานยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ของเฮามีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะเจ้า วันที่ 7 จะมีวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนสารภีวิทยาคม
เจ้า
นะเจ้า แล้ววันที่ 8 ก็จะเป็นวงดนตรีลูกทุ่งของวิทยาลัยเทคโน เทคโนโลยีโปลิเทคนิคล้านนา
เจ้า เนี่ยนะเจ้า โอ้ นี่เปิ้นก็คือเนาะ
เจ้า วันตี้ 9 วันตี้ 9 ก็ไฮไลท์เหมือนกั๋น
ไฮไลท์เจ้า เป๋นจาใดเจ้า
ก็ของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะเจ้า โอ้ เจ้า ตี้ก่ำลังเข้าประกวดรายการชิงช้าสวรรค์นะเจ้า
อุ๊ย อยากจะไปฟังกับหูตั๋วเองสักครั้ง
เจ้า
อันนี้ก็เป๋นนักฮ้องนะเจ้า
อ๋อ เจ้า เจ้า
โอ้ย เฮาได้ไปฟังกั๋นแบบสดๆ ถ้าจะคือถ้าจะม่วนเจ้าท่านรอง
เจ้า เจ้า
อ๋อ ก็เป๋นก๋านสนับสนุนเปิดโอกาสหื้อกับน้องๆ ทั้งเยาวชน แล้วก็ไปจ๋นเถิงผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนตี้ท่านรองได้บอก
เจ้า มีศิลปินล้านนามากมายนะเจ้า เพราะว่าในส่วนของท่านนายกเองนะ ท่านมีความตั้งใจทุกกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะ ท่านจะเชิญศิลปินล้านนานะเจ้า มาร่วมแสดงกับเฮาตวยนะ บ่ว่าจะเป๋นเหินฟ้าล้านนาไทยนะเจ้า มีวงไอดอลของเยาวชน เจ้า เข้ามาตวยนะเจ้า วงนี้มีชื่อเสียงมากนะเจ้า แล้วก็จะมีนักร้องตี้เป๋นหนุ่มจาวเหนือของเฮา เตวิท ชัยทัศน์นี่ก็มาตวยนะเจ้า
ไอ้เต ไอ้เต ชอบ
อันนี้ชื่นชอบกา
อันนี้ขวัญใจวัยรุ่น
ขวัญใจวัยรุ่น
ขวัญใจคนเฒ่าตวยนะเจ้า อันนี้
คนเฒ่ามาตวยก่อเจ้า
คนเฒ่าเจ้านะ <laughs> นะเจ้า แล้วก็มีนักร้องน้องตู่ดารณี อันนี้ก็มาตวยเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็คิดว่าในส่วนของการจัดงานครั้งนี้ นอกเหนือจากที่ได้นำเรียนให้ท่านผู้ชมได้ฟังกั๋นแล้วเนี่ยนะเจ้า ก็จะมีในส่วนที่เป๋นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือ เฮามีในส่วนวัฒนธรรมจากประเทศเกาหลีนะเจ้า จะมีในส่วนของท่านนายกเทศมนตรีเมืองจินจูนะเจ้า ของเกาหลี และเมืองกวางจูนะเจ้า ท่านเดินทางมาร่วมงานประเพณียี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ เจ้า โดยท่านมาร่วมจัดนิทรรศการนะเจ้า ในบริเวณงานยี่เป็งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เจ้า เฮาจะเห็นโคมของเกาหลี
ของเกาหลีกา
เพราะว่าในเมืองนี้ก็เป๋นเครือข่ายสมาชิกเมืองสร้างสรรค์ เจ้า เหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วก็ระหว่างเชียงใหม่กับเมืองจินจูและกวางจู เฮาเป๋นพี่เลี้ยงสนับสนุนซึ่งกั๋นและกั๋นนี่นะเจ้า
เจ้า ดังนั้นเมืองพี่เมืองน้องอี้เนาะ
เจ้า เจ้า เพราะว่าในเงื่อนไขขององค์การยูเนสโกนี่ เฮาจะต้องสนับสนุนซึ่งกั๋นและกั๋น จะต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกั๋น และก็สนับสนุนในเรื่องของงานหัตถกรรมนะเจ้า ก็ในปี๋นี้คิดว่านอกเหนือจากได้ดูโกมล้านนาของเฮา เฮาก็ได้ดูโกมของเกาหลีนะเจ้า
เปิ้นก็มีโคมตวยเนาะเจ้าเนาะ
มีโกมเปิ้นตวย แล้วก็มีวัฒนธรรมของเปิ้นตี้เปิ้นมาจัดนิทรรศการนะเจ้า มาเป๋นงานตี้มีในส่วนของนายกเทศมนตรีของเมืองจินจู และคณะมาทั้งหมด 45 คนนะเจ้า จริงๆ แล้วนักแสดงอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าคนนะเจ้า ก็อยากเชิญชวนหื้อทุกท่านมาแอ่วกั๋นนะเจ้า ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จัดที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 12 พรรษานะเจ้า
เจ้า โอ้ เจ้า งาน
น่าสนใจมากเลยนะเจ้า
เนาะ 3 วัน
ทุกวัน
ทุกวัน <laughs> เพราะจะบอกว่าแต่ละวันท่านรองเจ้า กิจกรรมบ่เหมือนกั๋น
บ่เหมือนกั๋นเจ้า
อ๋อ เจ้า อันเฮาก็จะบอกว่าเฮาไปวันตี้ 7 ในวันตี้ 8 เฮาก็จะเสียดายแหมละ
เจ้า
เฮาไปวันตี้ 8 7 ก็เสีย ไป 3 วันได้
ไป 3 วันได้เจ้า เจ้า ไปได้ทั้ง 3 วัน เพราะว่าจะมีความแตกต่างกั๋นนะเจ้า กิจกรรมบนเวทีแตกต่างกั๋นมากนะเจ้า แล้วก็โซนตี้ 4 โซน เจ้า โซน D นะเจ้า โซนนี้จะเป๋นโซนตี้เป๋นอีกหนึ่งไฮไลท์นะเจ้า ตี้ทาง อบจ. ตั้งใจ๋ตี้จะทำเป๋นโซนเขาวงกตผางประทีปบูชาพระธาตุเกศแก้ว จุฬามณี ซึ่งได้จำลองพระธาตุนี้มา เจ้า สูง 5 เมตรนะเจ้า แล้วก็มีผางประทีปนะเจ้า รายรอบสวยงามมากนะเจ้า ตรงนี้
บ่หลงแม่นก่อเจ้า
บ่หลงค่ะ บ่หลงค่ะ เขาวงกต ไปแล้วออกได้ ไปแล้วออกได้เจ้า รับรองออกมาได้
รอกั๋นกะไปไหนนะ อยู่ไหนนะ นัดกั๋นจะได้ก็มาสักเตื้อ บ่หลงในเขาวงกตเนาะ
บ่หลงเจ้า ออกมาได้แน่นอนนะเจ้า แล้วก็สามารถที่จะไปจุดผางประทีปนะเจ้า ในเขาวงกตนี้ได้อยู่นะเจ้า
จะไปจุดเฉยๆ เลยก็ดูง่ายไปเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
มีอะหยังสักนิดสักหน่อย อยู่ใน เดินในเขาวงกตสักหน่อย แล้วก็ไปจุดผางประทีป
เจ้า เจ้า เดินแอ่วชมได้นะเจ้า เพราะว่าจริงๆ ในสถานที่เนี่ย ในบรรยากาศนี้สวยงามอยู่แล้วนะเจ้า แล้วก็ในส่วน D ตรงนี้นี่ก็เป๋นส่วนตี้อยู่ในสายน้ำละ ก็จะเป๋นท่าน้ำลอยกระทงนะเจ้า ก็ได้ตกแต่งอย่างวิจิตรนะ สวยงามมากเลยนะเจ้า จะมีประติมากรรมกลางน้ำนะเจ้า เฮาใช้ชื่อว่าธาราเรืองแสงนะเจ้า ก็จะมีกระทงโคม 12 นักษัตร
เจ้า
ปี่เปิ้งล้านนานะเจ้า โอ้ ปี่เปิ้งล้านนาจะมีครบนะเจ้า ทั้ง 12 นักษัตรนี่นะเจ้า ก็ในส่วนของ
แต่ละปี๋อะ เปิ้นมีจื้อฮ้อง ซึ่งเฮาแบบ โอ้ เจ้า บ่คุ้นหูกั๋นเลย เจ้า คือไปเฮียนฮู้กั๋นได้ทั้ง 12 ปี๋นักษัตร ปี่เปิ้งนี่นะเจ้า ตี้เปิ้นฮ้องกั๋นเนาะ
เจ้า ปี่เปิ้งล้านนา
เป๋นล้านนาแต๊ๆ เลย
เจ้า เป๋นล้านนานะเจ้า แล้วก็มีประติมากรรมกระทงใหญ่นะเจ้า ตี้อยู่กลางน้ำ
เจ้า เจ้า ขาดคนไปนั่งตรงกระทงใหญ่ก่อเจ้าท่านรอง
<laughs> ยังรับสมัครอยู่นะเจ้า <laughs> รับสมัครนางนพมาศ อ๋อ กระทงใหญ่ของ อบจ. นะเจ้า นอกเหนือจากนี้ก็จะมีประติมากรรมสะเปายักษ์ตวยนะเจ้า
สะเปายักษ์
ก็อยู่กลางน้ำนะเจ้า อันนี้ก็ตกแต่งด้วยแสง
ออมสินเปิ้นมีตึงกระทงยักษ์ แล้วก็มีตึงสะเปายักษ์ มาเฮาอะ สองคน
เจ้า เจ้า
ไปนั่งคนละอันเลย
จะมีตั๋วหนังสือเป๋นตั๋วหนังสือเป๋นไฟ LED
ก๋างน้ำ
จะอยู่กลางน้ำเหมือนกั๋น ถ้าเฮาขับรถอยู่บนถนนคันคลองมองไปนะ จะเห็นในตั๋วหนังสือนี่เป๋นงานยี่เป็งเนี่ยนะคะ ของ อบจ. เนี่ยนะ ใหญ่ ใหญ่สวยงามมากนะเจ้า ก็จะโดดเด่นมากนะเจ้า เพราะฉะนั้นในส่วนของไฮไลท์ของเฮาจริงๆ แล้วมีไฮไลท์ ยิ่งใหญ่และไฮไลท์รองมานะเจ้า มีหลายไฮไลท์ ดังนั้นทุกจุดทุกโซนจะมีสิ่งที่น่าสนใจนะเจ้า เจ้า สวยงามมาก ก็เชิญชวนหื้อทุกท่านได้มาแอ่วกั๋นนะเจ้า เจ้า ตึง 3 วันนะเจ้า
ตึง 3 วันเจ้าคุณผู้ชม เพราะจาใดแล้วจากตี้ฟังมา สี่โซนหลักๆ กับไฮไลท์เด็ดๆ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดๆ ไปแหม
เจ้า
<laughs> ทุกอย่างเนี่ย อยากจะเจิญจวนหื้อไปแต๊ๆ เลย เจ้า นะเจ้า เพราะว่าเป๋นสีสัน เป๋นความประทับใจ๋ เป๋นความยิ่งใหญ่ของประเพณีนี้ตี้จัดตึง 3 วัน ท่านกัญชลาฟังจาอี้แล้วเนี่ย เจื้อว่านักท่องเที่ยวตี้มา ประทับใจ๋แน่นอนนะเจ้า
ประทับใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าถือเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การท่องเที่ยววัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งยังคำนึงถึงในเรื่องของ นอกจากเรื่องของเป้าหมายทางเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจในภาคการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เรายังคำนึงถึงเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นท่านรองนายกได้นำเรียนถึงเรื่องของการใช้ธีมงาน ใช้ไม้ไผ่ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีในพื้นเมือง แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ มาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมถึงจังหวัดเองเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นหลายอย่างจะต้องนำมาผนวกกันในการที่จะทำให้เกิดงานดีๆ ภายใต้ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ
เจ้า นะเจ้า ก็เชื่อว่ามาแล้วประทับใจ๋อย่างแน่นอน แล้วก็งานใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆ สำหรับประเพณียี่เป็งประจ๋ำปี๋ 2565 แสงศิลป์ถิ่นล้านนา และโดยชื่อของ อบจ.เจียงใหม่เจ้าคุณผู้ชม ยิ่งใหญ่แน่นอนเจ้า ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆ ปี๋ ใผตี้บอกว่าเกยไปตั้งแต่ปี๋แล้ว ปี๋นี้ยิ่งใหญ่กว่าเจ้าท่านรอง
แน่นอน
คือกว่า
เจ้า
<laughs> คือกว่าแน่นอน เจ้า ถ้าบ่เจื้อก็ต้องลองไปดูนะเจ้าคุณผู้ชม 7 8 แล้วก็ 9 พฤศจิกายน 2565 หื้อท่านกัญชลาได้ฝากเจิญจวนคุณผู้ชมสำหรับก๋านแอ่วงานนี้ รวมไปถึงมาแอ่วตี้เจียงใหม่นะเจ้า
ค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งจากต่างจังหวัด แล้วก็ในพื้นที่ของเมืองล้านนาเราเอง รวมถึงนักเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ให้มาท่องเที่ยวในเทศกาลยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราจะดูแลท่านอย่างดี สร้างความประทับใจให้ท่านนะคะ แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือเนื่องจากเป็นช่วงที่เราเข้าสู่ไฮซีซั่น ก็อยากจะให้มีการจองที่พักมาล่วงหน้าก็ดีนะคะ แต่ว่าเรามีมากไหม มีเพียงพอไหม มีเพียงพอค่ะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการจองไปแล้วเนี่ย ตอนนี้น่าจะอยู่สัก 80% ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากรีบๆ จองกัน แล้วก็มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เจ้า บ่มีตี้พักก็เอิ้นกั๋นมาได้เน่อเจ้า
ค่ะ
เพื่อจะชวนไปพักตี้บ้าน
นะเจ้า มาบ้านได้
ได้กา ได้เนาะ ค่ะ กางเต็นท์ได้ เออ ท้ายนี้หื้อท่านรองได้เจิญจวนนักท่องเที่ยวและกับคุณผู้ชมแหมสักเตื้อนึ่งนะเจ้า เจ้า ในนามของทาง อบจ.เจียงใหม่นะเจ้า
ก่อนอื่นที่จะเชิญชวนก็อยากจะขอบคุณนะเจ้า หน่วยงานหลายหน่วยงานนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็ภาคเอกชน เจ้า เฮาฮ่วมกั๋นจัดงานยี่เป็งในครั้งนี้เนี่ยนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ ท่องเที่ยวกีฬา ททท.
นะเจ้า หรือว่าหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ และก็สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เฮามีส่วนร่วมในการที่จะทำหื้อกิจกรรมนี้เกิดความสำเร็จนะเจ้า ก็ขอเชิญชวนหื้อทางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยนะเจ้า และชาวต่างประเทศนะเจ้า ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ มาแอ่วงานประเพณียี่เป็งนะเจ้า แสงศิลป์ถิ่นล้านนาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จัดในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 17.00 น. จนถึง 22.00 น. นะเจ้า ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เจ้า เจ้า เรามาร่วมสร้างความยิ่งใหญ่ตวยกั๋นนะเจ้า
เจ้า คุณผู้ชม ตลอดทั้งรายก๋านตี้เฮาได้อู้กั๋นมา ได้หันเถิงความยิ่งใหญ่แล้วนะเจ้า เจ้า สิ่งตี้จะเยียะได้ตี้สุดก็คือเฮาก็ต้องไปแอ่วกั๋น เหมือนตี้บอกว่าหลายภาคส่วน รวมไปเถิงทาง อบจ. เจียงใหม่ เปิ้นกึ๊ดมาแล้ว เจ้า ว่าอยากจะหื้อหมู่เฮาได้แอ่วงานตี้มันยิ่งใหญ่จาอี้นะเจ้า สิ่งตี้เฮาเยียะได้เป๋นเจ้าบ้านตี้ดีเจ้า เจ้า ต้อนฮับแขกบ้านแขกเมืองตี้เปิ้นจะมาแอ่วตี้จังหวัดเจียงใหม่ของเฮา และเฮาก็ออกไปแอ่วงานตวยนะเจ้า แอ่วกั๋นนักๆ แชร์กั๋นนักๆ บอกต่อกั๋นนักๆ จะได้มีนักท่องเที่ยวมาแอ่วตี้จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านตี้มาอู้จ๋ากับเฮาในรายก๋านเจ้า ขอบพระคุณ
เจ้า ขอบคุณเช่นกั๋นเจ้า
ไปแอ่วกั๋นนะเจ้า ประเพณียี่เป็ง 2565 แสงศิลป์ถิ่นล้านนาเจ้า เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นกำเดียว ช่วงหน้ามาติดต๋ามสภาพอากาศจากก๋านรายงานพยากรณ์อากาศเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาค